คะจะเป็นตึกประเภทครอบครัวนะคะ แต่ว่า pattern ของแต่ละตึกเนี่ยจะเหมือนกันเลย ก็คือเราใช้เป็นระบบคีย์การ์ดเข้านะคะ คีย์การ์ดปุ๊บเราจะมีกุญแจเพิ่มให้ ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวเนี่ยจะมีอีกสามนะคะ จะเป็นหนึ่งคือตู้ mailbox ค่ะ ประตูห้องแล้วก็ประตูห้องนอนข้างใน แต่ว่าถ้าเป็นของคนโสดเนี่ยจะมีให้สองดอกนะคะ ก็จะเป็นข้างหน้าหนึ่งแล้วก็ประตูเข้าห้องหนึ่งตอนนี้เราจะมาดูชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีเครื่องซักผ้าให้ค่ะ ทุกๆตึกจะมีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นทางเข้าหน้าหน้าตู้ mailbox ตรงนี้เนาะ จะมีสองเครื่องให้ในทุกๆตึกนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าที่คลับเฮาส์ส่วนกลางตรงนู้นอีกเป็นเป็นเครื่องซักผ้าใหญ่นะคะ
อันนี้หยอดเหรียญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้จัดสรรบุคลากรลงห้องใดห้องหนึ่งนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราได้อยู่ชั้นข้างบนแบบบนๆเลยก็จะมีลิฟต์ให้นะคะ
เขาไม่ขึ้น ไม่ไหว
ห้องนี้
ก็คือใจ
ขนาดอยู่ที่ สามสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ในห้องจะมีห้องน้ำให้ตรงนี้นะคะ มีสุขภัณฑ์ต่างๆให้ แล้วก็ในห้องเดี๋ยวจะมีแอร์ให้สองตัว แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นสุขภัณฑ์ค่ะ ในห้องจะมีประมาณนี้ ที่เหลือนอกจากนี้บุคลากรต้องเตรียมมาเองนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีเตรียมไว้ สามารถสั่งซื้อกับทางมชที่ทำร่วมกับ Index แล้วก็นิยมพาณิชย์ได้ค่ะ จะมีสินค้าให้เราเลือกจิ้มได้ราคาอาจจะถูกลงนิดนึงค่ะ
อันนี้ห้องครอบครัวใช่ไหมคะมีมีหนึ่ง
ใช่ค่ะ เป็นห้องครอบครัว ใช่ค่ะ อันนี้จะกั้นเป็นห้องนอนให้ แต่ห้องคนโสด ห้องคนโสดอะค่ะ จะเป็นห้องเดี่ยวเลย จะไม่มีกั้นห้องให้ จะเล็กกว่านี้ประมาณสิบตารางเมตรค่ะ ตรงระเบียงสามารถทำเป็นที่ทำอาหารหรือว่าที่ตากผ้าได้เลยค่ะ เป็นซิงค์ล้างจานอะไรก็ได้ค่ะ ตรงประตูตรงนี้เราสามารถเพิ่มมุ้งลวดเองได้นะคะ เพราะว่าเขาทำแบบรางไว้ให้แล้ว แล้วก็การเจาะผนังติดผ้าม่านหรือว่ากั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำได้แต่ว่าต้องแจ้งทางนิติหรือว่าคนดูแลที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตอนออกอาจจะมีปัญหาเรื่องการคืนค่าประกัน หรือว่าเขาอาจจะคิดต่างว่ามันมันคือการทำลายทำให้ห้องผุพังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นของที่มันใช้แล้วมันเสื่อมคุณภาพเองเช่นหลอดไฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะเปลี่ยนให้ในช่วงแรกๆนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันพัง
ค่าส่วนกลางก็คือครอบครัว
สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ครอบครัว
ครอบครัว สามพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็คนโสด สองพันห้าร้อย บาท บวกน้ำไฟตามที่เราใช้เอง ค่าไฟ เจ็ด บาท ค่าน้ำ สิบ บาทค่ะ ตามหน่วยได้เลย
แล้วก็ค่าแรกเข้า
ค่าแรกเข้าก็จะเป็นต่างหากค่ะ ครอบครัว เก้าพัน บาทค่ะ อ่า อ่า รายละเอียดพวกนี้ค่ะ จะมีในประกาศที่เป็นสำนักทรัพย์สิน แล้วก็คนกับคณะกรรมการที่พิจารณาเข้าอะค่ะ อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ HR CMU ได้เลย ตรงนั้นจะมีทุกอย่างตรงนั้นตามประกาศนะคะ
ค่ะเราจะเลือกชั้นไม่ได้นะคะ
เลือกชั้น เลือกชั้น
ค่ะเลือกห้อง
เลือกตึกเลือกห้องไม่ ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นอยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการที่จะจัดสรรคนเข้าค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้จะเปิดเป็นตึกครอบครัวสองตึกค่ะ แล้วก็เป็นอ่าห้องคนโสดสามตึกตามความต้องการที่ตอนนี้ขอเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
แล้วก็ในห้องตรงนี้นะคะจะมีท่อที่สถาปนิกวิศวะเขาต่อท่อลอยไว้ให้เราตามตามในแผนก็คือตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็เป็นเครื่องซักผ้าค่ะ แต่แต่มันอยู่ในการจัดการของเราอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะเอาไว้ตรงนี้ไหมหรือถ้าไม่ไว้ตรงนี้เอาไว้ข้างนอกก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะครับ
แล้วก็จะเป็นโต๊ะตู้ตากอะไรเรามาวางไว้ได้
อันนี้ซิงค์ล้างจาน
สวัสดีค่
ปลั๊กมีเยอะอยู่นะ
ก็มีคนสนใจเยอะอยู่นะ
ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูจองไหมเนี่ย
ถ้า
จองไหมจองไหมยังมาจอง
อ่าลงทะเบียนได้ถึง
ถ้าบอก
สิบห้า กุมภานี้นะคะ
ใกล้ที่ทำงานหนูอะฮะ
อืม
อยู่ที่บ้าน
อ๋อ แล้วก็ตรงกระจกตรงนี้ค่ะจะมีแค่แค่ห้องที่เป็นมุมตรงนี้ค่ะ
นี่อยากได้
อย่างห้องข้างๆก็จะไม่มีกระจกตรงนี้
อืม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าต้องการต่อซิงค์อะไรข้างนอกอาจจะต้องติดต่อที่โครงการอีกทีนึงว่าเขาท่อเดินน้ำมายังไงประมาณนี้
ที่ว่าลงไปอันล่าง จะตา ห้องนี้ปะเราจองห้องนี้
สวัสดีตัวสำหรับห้องครอบครัวนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็โถสุขภัณฑ์ต่างๆค่ะ ที่เหลือนอกเหนือจากนี้เตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าบุคลากรต้องเตรียมมาเอง หรือว่าถ้าบุคลากรไม่ไม่ได้มีเตรียมไว้ในส่วนนี้ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางมชที่ร่วมกับ Index แล้วก็นิยมพาณิชย์ค่ะ เขาจะมีมาให้เราเลือก แล้วก็เขาจะเอามาลงให้เอามาใส่ให้เลยค่ะ
อันนี้เริ่มเข้าอยู่ได้คือ
รอบแรกคือหนึ่งมีนาค่ะสำหรับบุคลากรที่เคยพักในบ้านพักในมชนะคะ เพราะว่าบ้านพักข้างในถูกกับตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการรื้อถอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจัดสรรให้คนกลุ่มนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็คาดว่าจะบุคลากรท่านอื่นก็จะตามๆกันมาเลย แต่ตามแผนที่วางไว้ตอนนี้คือหนึ่งพฤษภาที่บุคลากรอีกกลุ่มหนึ่งจะเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความต้องการตอนนี้เท่าที่สำรวจกับปริมาณห้องเพียงพอค่ะ ที่ที่จะให้บุคลากรเข้ามาอยู่เลย
แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์นี่ต้องเอาเอามาเอง
ใช่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ทางทางมอจะไม่ได้มีให้ค่ะ มีแค่แอร์สองตัว แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นของสุขภัณฑ์แค่นั้นค่ะ
แต่ถ้าคืนสมมุติถ้าคืนห้องก็ต้องเป็นห้องโล่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทรัพย์สินทุกอย่างก็จะเป็นของเรา
เอากลับบ้านไป
อ๋อ
ยกเว้นแอร์กับเครื่องน้ำอุ่น
ใช่ ยกเว้นแอร์ยกเว้นแอร์กับเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
แสดงว่าเรา built-in อะไรที่มันไปฝั่งฝั่งเราไม่ได้อย่างนี้
อ๋อบิวตอนนี้ built-in ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าถ้าจะเป็นแบบผ้าม่านหรือว่าเจาะอะไรเล็กๆน้อยๆอะได้ค่ะ
ก็เป็นวอล
แต่ว่าทุกๆการทำอะไรในห้องนี้ต้องต้องแจ้งเขาก่อน
แจ้งก่อน
ใช่ค่ะ จะมีจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ทรัพย์สินนะคะ ที่เขาจะเป็นคนดูแลเรื่องโครงสร้างเรื่องการจัดสรรคนเข้าอยู่
อ่า อ๋อ
จะมีเจ้าหน้าที่ประจำตรงนี้ไหมคะหรือว่า
มีค่ะมีมีค่ะ มีเจ้าหน้าที่ประจำที่นี่
มีออฟฟิศประจำที่
มีออฟฟิศที่นี่ค่ะ แล้วก็จะมีแม่บ้านมีพี่รปภที่คอยช่วยส่วนกลางรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ถาม ที่ถามหน่อยสมมติสมมติถ้าคนที่ได้จัดสรรเขาอยากปิด positive pressure อะ กรองอากาศทำได้ไหม
ทำได้ค่ะแต่ว่าต้อง
ต้องขอก่อนใช่ไหม
ต้องขออนุญาต
ต้องต้องแจ้งเขาก่อนใช่ค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าความต้องการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละห้องเราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ค่ะคือแจ้งให้เขาทราบไว้ก่อนเพราะว่า
ขอก่อนเนาะ อืม โอเค
เพราะว่ายังไงทุกอย่างที่อยู่ในห้องมันก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกให้ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จำเป็นสำหรับตัวเรา
อ่า
แต่ตอนนี้เขาแค่ไม่ได้แบบไม่ได้ละเอียดยิบว่าอันนี้ห้ามอันนั้นได้อันนั้นได้เพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะน่าจะเยอะสิ่งเขาคงแบบไม่ได้ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นพิจารณารายเคสเคสไปค่ะ
อ๋อโซนโซนนี้เขาทิ้งอันนี้ไว้สำหรับซักล้างเหรอครับ
อ่าจริงๆเป็นระเบียงสำหรับ
นี่
มีมีไฟมี
ตากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ